นรกนะฮะ กับวิทยาศาสตร์เป็นไงนรกคือสภาวะที่จิตมัน แย่พักความถี่มันต่ำความถี่มันขึ้นวิทยุขึ้นอะไรแค่มีความถี่นะฮะ พวกสัตว์นรกเนี่ย นะครับจิตนรกคือจิตที่ไม่ดีอ่ะ นะชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นอาจินนะฮะ ฆ่าสนุกสนานฆ่ามนุษย์ฆ่าสัตว์ฆ่าอะไรพวกเนี้ย ตายไปเกิดในนรกนะครับ แล้วจิตคนเราก่อนตายเนี่ยมันส่งออกเหมือนคลื่นวิทยุเนี่ยคุณกดโทรศัพท์ไปหาเบอร์เนี่ย หาเบอร์คนเนี้ยมันก็จะวิ่งไปเนี่ยนะฮะ ก่อนตายก็เหมือนกันถ้าเกิดชีวิตคุณไม่เคยทำความดีเลยก่อนตายไม่มีทางที่คุณจะนึกถึงเรื่องดีๆได้เลยถ้าคุณฆ่าสัตว์คุณชอบฆ่าแมวสมมติ ล่าแมวเป็นนักล่าแมวฆ่าแมวเป็นอาจินเลยทำร้ายแมวเนี่ย ก่อนคุณตายคุณก็จะนึกแต่เรื่องแมวเนี่ย จิตมันส่งออกไป นึกแต่เรื่องแมวคุณไปเกิดในท้องแมวอะเป็นแมว นะครับอย่างนี้เป็นต้น ตายไปเป็นแมว นะครับห่วงข้าวห่วงของมากเป็นหมาเงี้ยคราวนี้มาดูสัตว์นรกเป็นยังไง จิตที่มีระดับพลังงานต่ำจะเคลื่อนที่ช้า นะฮะ กลศาสตร์ ในทางกลศาสตร์ วัตถุที่เคลื่อนที่ช้าจะมีมวลมากหรือมีความเฉื่อยมาก พอมีมวลมากความเฉื่อยมากปุ๊บเป็นไงฮะ สามารถ interaction หรือว่าถูกแรงดึงดูดกระทำได้ มันจะมีหลุมดำอยู่ ในจักรวาลเนี่ยมีหลุมดำอยู่เยอะเลยหลุมดำเนี่ยคือ มันคือดวงดาวฤกษ์ที่ตายแล้ว พอเช่นดวงอาทิตย์เราเนี่ยพอมันตายแล้วมันจะพองตัวมันก็ยุบปุ้งเข้ามา แล้วมวลทั้งหมดของมันเนี่ยหรือน้ำหนักหมดทั้งหมดของมันเนี่ยจะหดเท่าเม็ดถั่วเขียวเนี่ย นั่นหมายความว่าไอ้หลุมดำเนี่ยมันคือสสารที่มีความหนาแน่นมหาศาล แต่มันตัวเล็กนิดเดียวเลยเม็ดเท่าเม็ดถั่วเขียวเนี่ย แต่มันสามารถมีแรงดึงดูดมหาศาล คราวนี้พอมีหลุมดำหรือว่าไอ้ดวงดาวที่ตายแล้วเนี่ยอยู่ในจักรวาลเนี่ยมันก็จะดึงดูดสิ่งที่มีมวลเข้าไปหามัน แม้แต่แสงเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะหลุดออกมาจากหลุมดำได้เลยนะ เพราะว่าแรงโน้มถ่วงมันเป็นมหาศาลเลย นะมันเท่าเม็ดถั่วเขียวเนี่ยแต่มันมีมวลโอ้โหหนักเป็น เปรียบเทียบกับดวงอาทิตย์คือเป็นหมื่นเท่าของดวงอาทิตย์เนี่ยนะคุณคิดดูว่าแรงดึงดูดมันจะขนาดไหน เพราะฉะนั้นคนที่ระดับจิตของมนุษย์หรือว่าสัตว์ที่มันหยาบช้าเนี่ยพอตายไปปุ๊บพลังงานมันจะต่ำความถี่มันต่ำพอความถี่ต่ำปุ๊บเคลื่อนที่ช้าเคลื่อนที่ช้าปุ๊บมวลมากไง มันก็จะถูกหลุมดำเนี่ยดูดเข้าไป หลุมดำมันจะมีขอบฟ้าเหตุการณ์อยู่คืออาณาเขตของมัน นะครับพอถูกดูดเข้าไปปุ๊บถ้าเกิดทำชั่วมากเนี่ยจิตระดับพลังงานต่ำมากมวลมากจะถูกหลุมดำเนี่ยดูดเข้าไปในแกนกลางเลย พอเข้าไประดับนั้นนะคุณคิดว่าแรงโน้มถ่วงมันจะมากมายขนาดไหน แรงโน้มถ่วงมันมากมายฟักของมันหรือว่าความหนาแน่นของแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันจะเสียดแทงดวงจิตคุณนะ มันเหมือนคนเอาเข็มมาแทงคุณเป็นหมื่นๆเล่มเอาหอกเอาดาบมาฟันคุณเป็นหมื่นๆเล่มดวงจิตคุณจะถูกความโน้มถ่วงเนี่ยขยี้ทิ่มแทงเนี่ยที่พระเจ้าพูดให้ฟังว่าถูกเข็มทิ่มแทงถูกหอกทิ่มแทงตกนรกพวกเนี้ย นี่คืออาการดังนั้นหลุมดำก็เปรียบเป็นนรกเลยนรก แล้วพวกที่อยู่ในนรกนี่คืออยู่นานเลยเอ้าเทวดาก็อายุยืนนะแล้วสัตว์ที่ไปเกิดในนรกทำไม อายุยืนเหมือนกันมันไม่ได้อายุยืนมันติดอยู่ในนั้นนาน คนที่ทำชั่วน้อยก็อาจจะอยู่กับขอบของหลุมดำก็มีโอกาสที่จะระเหิดออกมาหลุดออกจากนรกได้เร็วกว่าคือระเหิดได้หลุมดำเนี่ยมันระเหิดได้เพราะนั้นดวงจิตที่มันทำบาปไม่มากก็มีโอกาสที่จะ เขาเรียกอะไรติดอยู่ในนรกไม่นานคือระเหิดออกมา แต่พวกที่ชั่วจัดๆเนี่ยไปอยู่ที่ไอ้หลุมดำที่เท่าเม็ดถั่วเขียวเนี่ย ไปอยู่ตรงผิวตรงนั้นถูกหอกถูกความโน้มถ่วงเนี่ยมันทิ่มแทงดวงจิต ฉีกดวงจิตออกไป นะฮะ เหมือนกับจิตดับแล้วดับอีกดับแล้วเกิดมาพอจิตรับรู้ใหม่ก็ทิ่มแทงอยู่อย่างนั้นนะมันคือสภาวะโน้มถ่วงที่ทิ่มแทงนะครับแล้วถามว่า กี่ปีกี่กัปกี่กัลป์นะกี่แสนกี่หมื่นกี่ล้านปีกว่าที่หลุมดำดวงนั้นจะระเบิด นะ นั้นดวงจิตพวกนี้จะหลุดออกมาได้อีกทีตอนที่หลุมดำเนี่ยตัวนี้มันระเบิดออกมานะครับจักรวาลเรานี่ก็คือเกิดจากการระเบิดของบิ๊กแบงนี่แหละอาการเดียวกันเลย นะครับเพราะนั้นเนี่ยคนที่ทำชั่วมากอะมวลมากมากถูกดูดไปในหลุมดำที่มันมีขนาดความถ่วงสูงๆเนี่ยโอ้โหอยู่ไปเถอะนะชั่วกัปชั่วกัลป์นะถูกทิ่มแทงอยู่อย่างนั้นนะ นั่นคือการเปรียบเปรยพุทธเจ้าท่านไม่รู้จะยกอะไรมาเป็น ให้คนในยุคนั้นเข้าใจท่านก็เลยต้องยกว่ามีหอกมีดาบมาทิ่มแทงอย่างนี้เป็นต้นครับคือสรุปคือ มนุษย์ สัตว์ สัตว์นรกเปรต อสุรกายเทวดาชั้นต่างๆคือจิตเหมือนกันนี่แหละต่างกันตรงที่ระดับพลังงานไม่เท่ากัน ดังนั้นดวงจิตของเราเนี่ยหรือธาตุรู้เราคือธาตุธาตุหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราตายไปแล้วมันไม่มีที่อยู่มันก็อยู่ปนกันกับเราเนี่ย คือดวงวิญญาณต่างๆก็อยู่รอบตัวเราเนี่ยอยู่คนละมิติกันนะแบ่งกันอยู่ พวกที่เหมือนกันก็อยู่เวลเดียวกันแค่นั้นเองนะครับเนี่ยคือวิทยาศาสตร์ที่พระเจ้าสอนนะครับผมเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆแบบนี้นะครับก็หวังว่าจะ เป็นประโยชน์มากบ้างนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอตายนะฮะ ถ้าอยากทำดีทำเลยฮะเวลาเหลือไม่เยอะนะพวกเราเดินเข้าหาความตายโดยที่เราไม่รู้เลยว่าวันไหนนะ เราไม่รู้เลยนะวันไหนนะครับ เพราะฉะนั้น แค่คิดดีทำดีพูดดีแค่คิดดีเริ่มจากสิ่งใกล้ตัวก่อนทำดีกับพ่อแม่ทำดีกับพี่น้องทำดีกับเพื่อนเริ่มจากสิ่งใกล้ตัวก่อนแล้วก็ค่อยพลังแห่งความดีมันจะขยายวงกว้างไปนะฮะ ไม่ต้องไปสนว่าคนจะเห็นหรือไม่เห็นการทำความดีคือการฝึกใจเราที่ฝึกใจอาจารย์บอกว่าคือการฝึกตนฝึกตนฝึกใจตน นะใจเราเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณ ทำดีคุณก็จะเจอคนดีๆมันมีแรงดึงดูดคือมันจะ ดูดเข้าหากันนะครับลองดูนะ นี่คือวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสนา พุทธศาสนาแปลว่าศาสนาแปลว่าคำสอน นะพุทธศาสนาแปลว่าศาสนาของ แห่งความรู้ ศาสนาของผู้รู้สอนเรื่องธรรมะสอนเรื่องธรรมชาติพุทธเจ้าสอนหมดนะเรื่องจักรวาลภพภูมินู่นนี่นั่น ดังนั้นไม่ต้องคิดเยอะเลยว่ามีมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่ามีแน่นอนนะเพราะเราไม่ได้อยู่ใน ดวงเดียวในจักรวาลนะครับ เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอย่างเดียวในจักรวาลมนุษย์เนี่ยไม่ว่าจะโลกนี้จะไหม้ถูกดวงอาทิตย์เผาไหม้แผดเผาเรื่องดวงอาทิตย์เหมือนกันที่พระเจ้าบอกจะมีดวงอาทิตย์เกิดดวงที่1 2 3 4นั่นคือการเปรียบเทียบว่าโลกจะร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้น นะฮะจนไม่เหลืออะไรเลยแล้วมันก็จะเย็นตัวแล้วมันก็จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นใหม่มนุษย์ก็จะเกิดพืชเกิดสัตว์เกิดวิวัฒนาการขึ้นมาใหม่นะก็จะมีมนุษย์อีกยุคหนึ่งใหม่มนุษย์ในยุค ที่จะต่อไปก็จะเหมือนก็จะเป็นมนุษย์อย่างเราเนี่ยมีหน้าตาแขนขาอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าจิต ของมนุษย์จะต้องอยู่ในสังขารแบบเนี้ยนะครับ นะครับในเล่าให้ฟังคร่าวๆนี่คือถามว่ารู้ได้ไงว่า ยากเหมือนกันนะคือต้องสั่งสมเรื่องของวิทยาศาสตร์มาพอสมควรต้องอ่านต้องทำความเข้าใจเสร็จปุ๊บต้องมานั่ง เดี๋ยวมันก็รู้เองมันจะรู้เองนะครับมันรู้ด้วยธรรมชาตินะครับ